หามเอ้ย ออกดอกอีกแล้วค่ะ ตอนแลงป้าจะมาเก็บเอาไปกินเนาะค่ะ เห็ดฟางเห็ดเฟียงเฮาค่ะ แต่อันนี้ป้าปลูกในอ่า นี่ค่ะ ป้าปลูกในเข่งในตะกร้าเนาะค่ะ นี่นี่นี่ออกสามดอก แล้วก็มีดอกน้อยๆอีกเด้ค่ะ นี่เห็นบ่มีดอกน้อยๆอีกจ้ะ นี่ อันนี้เพิ่นก็กำลังแตกค่ะ ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่ เพิ่นกำลังแตก ปุจุปิจี้น้อยๆตะเมะแตะแมะเนาะค่ะ เป็นไดค่ะ อันนี้บ่ทันบ่ทันได้ค่ะ นี่ยังบ่ทันได้เกิดเนาะ นี่ นี่เสื้อเพิ่นกำลังทำงานอยู่ค่ะ นี่ป้าปีก็เฮ็ดเอาไว้อยู่หนึ่งสองสามสี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดกระถางค่ะ อยู่ด้านหน้าอีกสองนะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นกำลังจะแตก เพิ่นกำลังจะเกิดค่ะเฮาจะช่วงนี้เฮาจะต้องมาเปิดเมืองทุกเช้าเลยค่ะ ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นไดจ้า โอ้ย ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่เพิ่นก็กำลังจะเกิดค่ะ ค่ะ นี่ อันนี้ก็เพิ่นยังบ่ทันได้เกิดดี อืมค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่ อันคือเฮาถ้าเฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะค่ะ มันก็สิแบบซอยให้เฮามีอาหารกินทุกเช้า ทุกมื้อ ทุกแลงค่ะ แล้วก็เฮาบ่ต้องได้ไปซื้อเขากินค่ะ อุ๊ย กิโลละร้อยเด้ค่ะ กิโลละร้อย กิโลละร้อยยี่สิบ แล้วแต่ค่ะ ถ้าถ้าเฮามีกินจั่งซี้เฮาบ่ต้องไปซื้อค่ะ สิป่นก็ได้ สิแกงก็ได้ แล้วแต่เฮาค่ะ ถ้ามีหลายเฮาก็ขายค่ะ นี่ล่ะค่ะ ป้าปีก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อืม อัน เฮ็ด เฮ็ดคลิปก็ยังบ่ทันได้มีรายได้ค่ะ ป้าปีก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ไปนำค่ะ เพื่อที่ เอ่อ ให้ช่วยมีรายได้ให้ช่วยแบบบ่ต้องได้เสียเงินซื้อกับข้าวกินหลายค่ะ ค่ะ นี่อีกเนาะค่ะ นี่ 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 เพิ่นก็กำลังสิพากันเกิดค่ะ กำลังสิเกิด เราต้องปล่อยให้เพิ่นถูกอากาศข้างนอกนำแหน่ค่ะ ถูกอากาศข้างนอกนำแหน่ นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่กำลังจะใหญ่ กำลังจะนั่น เอ่อ คิดว่าตอนแลงเนี่ย อืม ป้า ป้าค่อยสิมาเก็บค่ะ ตอนแลงป้าถึงจะมาเก็บ ค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ อุ้ย ดอกนี่งามหลายค่ะ งามหลาย ค่ะ ไป เข่งนี่ ตะกร้านี่ เป็นตาได้กิน อืม หลายคัก หนึ่งแล้ว ว้าย เป็นตากิน ค่ะ นี่ เห็ดฟางเฮาบ่จำเป็นต้องใส่ฟางเด้อค่ะ ใส่ดินก็ได้ ดินบ้านเฮานี่ล่ะ ดินปลูกเฮานี่ล่ะค่ะ เฮ็ดคือจั่งป้ากะปีเด้อจ้า เฮาสิได้มีรายได้ ได้กินพร้อม รายได้เสริมอีกต่างหากค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ